ยามนี้เป็น ยามหรือเป็นฤดูเกี่ยวข้าวเก็บเกี่ยวข้าวนะครับดูนะนี่ ผมก็ได้เอาข้าวมาวาง ในป่าแบบนี้นะครับ เพื่อให้ตัวกระรอกหรือตัวหนูแวมากินเราก็จะเข้ามายิงนะครับผมนะครับเดี๋ยวดูอะไรจะให้ดูนะครับ นี่นี่นี่ นี่ครับ นี่ นี่คือข้าวนะครับ นะครับผม นะครับนี่นะครับนี่ นี่คือข้าวแบบนี้นะนี่นี่นี่ นะครับ จะมาหมัดไว้หมัดไว้ตรงนี้นี่ หอยตัวกระรอกเดินไปเดินมาตรงนี้นะ แล้วก็ มี น่ามีมากๆนะน่ามีตัวหนูไว้ หนูนี่เป็นผานะเป็นผาสูงๆเลยนะไม่กล้าขึ้นไปแล้วนะผม ไม่กล้าขึ้นไปหน้าโอเคเดียว สักวันนะฮะรอประมาณสองสามวันเราก็จะมาดูว่าจะกินหรือไม่นะฮะถ้ากินเราก็จะรออีกประมาณสองสามวันเราก็จะเข้ามาล่าครับผม